สวัสดีครับเพื่อนๆผมปีเตอร์นะครับ Nvidia นะครับสำหรับการ์ดตัวใหม่ๆที่เขาจะออกมาเขาจะบล็อกแรงขุดเอาไว้ที่ 50%นะครับ ก็ใช้ combination นะครับอาจจะเป็น BIOS ด้วยบวกกับ driver ด้วยนะครับ ทีนี้ยกตัวอย่างสมมติการ์ด3060 3060 นะครับ ถ้าเพื่อนๆโดนบล็อกเนี่ย แรงขุดมันจะไม่เกิน 25 นะครับ ถ้าแก้แล้วนะครับ อาจจะได้ 48ถึง50 นะครับ วิธีแก้นะครับก็คือ 1 เลยนะครับ เพื่อนๆต้องดาวน์โหลด driver เวอร์ชัน470.05 นะครับ ต้องเป็นตัว beta นะ ซึ่ง Nvidia เขาทราบแล้วว่าเขาหลุดออกมาแล้วเขาก็แก้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆจะหาจาก Nvidia ไม่ได้แล้วนะครับ แต่ต้องหาเอาจากคนที่เขาดาวน์โหลดมาแล้วเขาแชร์ไว้ให้นะครับ เพื่อนๆก็ดูตรง description ได้เลยนะครับ ผมโพสต์ลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับผม ก็นั้นคือ 1 นะครับ ข้อที่ 2 นะครับ การ์ดจอเพื่อนๆต้องมีโหลดนะครับ หมายความว่าเพื่อนๆต้องเสียบไว้กับจอนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากเสียบไว้กับจอก็ต้องซื้อตัว dummy นะครับ มาเสียบเอาไว้นะครับ ก็ทำครบ 2 อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้แรงขุดนะครับ ที่ไม่ถูกล็อกนะครับ จะได้เท่าไหร่แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะ optimize อย่างไรนะครับ ตามประสบการณ์ของผมนะครับ ถ้าหากใช้ msi afterburner Optimize นะครับ เพื่อนๆสามารถได้ efficiency ที่สูงกว่าใช้ nicehash quick miner Optimize นะครับ หมายความว่า efficiency สูงกว่า แต่ว่าแรงขุดอาจจะน้อยกว่านะครับ แต่หากเพื่อนๆใช้ nicehash quick miner Optimize อาจจะได้แรงขุดที่สูงที่สุด แต่ว่าอาจจะไม่ได้ efficiency ที่สูงที่สุดนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ อย่างสมมุติผมใช้ MSI นะครับ ผมอาจจะได้แรงขุดอยู่ที่ประมาณ 46 นะครับ แต่ได้ efficiency อยู่ที่ 430 ถ้าหากผมใช้ nicehash quick miner Optimize ให้นะครับ แรงขุดอาจจะขึ้นไป 48 หรือมากกว่านะครับ แต่ว่า efficiency อาจจะอยู่ที่ประมาณ 411 อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ หากมีคำถามอะไรถามมาได้นะครับ แล้วผมจะพยายามตอบให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ